ฉันไม่คิดว่ามันจะไวไปไหม แต่ว่าฉันดีใจที่ฉันจะได้เดทกับคุณค่ะ แล้วคุณก็คือ มาเติมอาหารด้วยดีกว่า แล้วทำไม เจ้าชายถึงมาแถวนี้ล่ะคะ คือเราจะเรียกว่าอะไรดี <laughs> บางครั้งเราก็คุยไปกันเอง บางครั้งเราก็เรียกแบบเจ้าชาย งั้นจากนี้ไปเราจะเรียกว่าเจ้าชายนะคะทุกคน เริ่ม
Daneka!
เจ้าชายผ่านมาแถวนี้เหรอคะ
Hmm.
จริงๆแล้วฉันน่ะ
Hmm.
ตามเลียน่ามา เอาเข้าไปได้ ตามเลียน่ามาต่างหากล่ะ อ๋อ แต่เลียน่านอนแล้วเนี่ยสิเนาะ โอเค งั้นไว้มาใหม่ไหมคะเจ้าชาย เดี๋ยวไว้เรารวมกลุ่มกันอีกครั้งหนึ่ง ก็น่าจะดีเหมือนกัน แต่เดี๋ยวฉันขออยู่ที่นี่อีกสักแป๊บหนึ่งนะ วันนี้นะคะทุกคนเราจะมีไปประกวดน้องวัวกันนะคะทุกคน โอเค ก็บ่ายสามใช่ไหม บ่ายสามโมงครึ่งนะคะทุกคน มา เดี๋ยวเราจะดูแลน้องวัวกันก่อนนะ ระหว่างนี้ก็ให้เลียน่าไปทำความสะอาดคอกนะคะ เราจะทำให้วัวเรามีความสุขและจะทำความสะอาดวัวก่อน แต่จริงๆมันก็แบบ มันสะอาดอยู่แล้วอะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ
Ah.
ทำความสะอาดได้ แล้วเราจะรีดนมวัวด้วย
Huh.
นี่น้องไม่มีความสุขอีกแล้วทุกคนค่ะ นี่ไงทุกคนเห็นไหมว่าน้ำนมนะคะเป็นสีอย่างนี้เลย
Shaniba Yabo.
คือมันเป็นตามที่อาหารที่เราให้ในครั้งที่แล้วนะคะทุกคนค่ะ นี่เลย ก็คือนมผสมฟักทองนะคะ โห คุณภาพดีเยี่ยมเลยนะ โอเค
Comedy.
เดี๋ยวเราจะ เข้าหาน้องวัวนิดนึงเนาะ
Oh, what Jizzle
เรากอดวัวนิดนึงนะคะ
Oh.
คือให้วัวเนี่ยมีความสุขนิดนึงเนาะ
Nibara?
เพราะว่าเราต้องการชัยชนะ <laughs> รอบนี้เราต้องชนะนะคะทุกคน อันนี้มีไข่ที่
Mul.
โอเค มีไข่ฟักได้ด้วยนะ โอเค อันนี้อะไรอะคะ อันนี้เป็นชิ้นส่วนใช่ไหม นี่หมามันเลิฟๆกัน แสดงว่าหมารักกันแน่เลยแบบจะผสมพันธุ์กันใช่ไหม ทำไมไก่ไม่มากินล่ะ โอเค ทำสกปรกอีกแล้ว โอเค นี่สะอาดดีนะคะ เลียน่าได้รับไลฟ์สไตล์ใหม่นะคะ ก็คือนิยมกลางแจ้ง เนื่องจากน้องอยู่กลางแจ้งบ่อยใช่ไหม 1 วัน โอเค โอเค ได้อยู่ อันนี้เรายังเก็บเกี่ยวผลผลิตไม่ได้เนาะ เนื่องจากแบบมันยังไม่โต ก็เลยแบบยังสร้างขนมสัตว์ไม่ได้อย่างที่ด้าบอกว่าได้รอให้สตรอเบอรี่โตนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำเป็นพวกแยมสตรอเบอรี่กัน อเล็กซ่า เดี๋ยวให้อเล็กซ่ามา อันนี้เป็นพวกพืชอันเล็กๆใช่ไหม
Shabib
ประมาณนี้เนาะ
Longi Chul.
พังอีกแล้วอ่ะเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อเลย โอเค รอบนี้ฉันคงต้องซ่อมเองแล้วสินะ เฮ้ย พังเป็นว่าเล่นเลยอ่ะ เดี๋ยวให้เลียน่าซ่อมนะคะทุกคน
<laughs>
<laughs> น่าจะเข้าไปแก้ไขแต่ว่าน้องเจออเล็กซ่าอาบน้ำอยู่ก็เลยแบบ อันนี้ไม่ได้นะคะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ดีนะ อเล็กซ่าไม่วีนะทุกคนค่ะ โอเค น่าจะเข้ามาแก้ไขซิมนะคะ เนื่องจาก episode ที่ผ่านมาเงี้ย มีชุด
Subi Web.
ค่อนข้างน้อยนะ ด้าก็เลยไปทำการโหลดชุดมาเพิ่มค่ะทุกคน โอเค เดี๋ยวมาดูกันดีกว่า อันนี้เป็นปกติเป็นชุดประจำวันใช่ไหม ชุดทางการก็เป็นชุดนี้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวด้าเปลี่ยนชุดทางการกันดีกว่าเนาะ สรุปแล้วนะคะ ทุกคนเราเปลี่ยนชุดทางการนะคะ ให้เป็นชุดนี้ค่ะ แล้วก็เปลี่ยนชุดงานเลี้ยงหรือว่าชุดปาร์ตี้เนาะให้เป็นชุดนี้นะคะ สุดท้ายค่ะคือชุดหน้าหนาวเปลี่ยนเป็นชุดนี้นะคะ นี่ทั้งคู่เลย ของน้องก็จะเป็นชุดทางการเป็นชุดนี้นะคะ ของอเล็กซ่าเนาะ แล้วก็ชุดงานเลี้ยงค่ะ เป็นสีฟ้าแบบนี้เลย เข้ากับน้องมากนะคะ และสุดท้ายคือชุดหน้าหนาวนะคะ ที่ทำการเปลี่ยนไปเล็กน้อยนะคะ ทุกคน โอเค จะได้ไม่เบื่อกันเนาะ แบบบางทีชุดมันซ้ำเยอะเกินอะไรเงี้ย อันนี้ก็คือแบบสวยขึ้นแหละทุกคน ถูกใจ แล้วก็ชุดถูกใจด้วยนะคะ โอ้ ตายตายตาย ปลูกกันนิดนึงนะคะทุกคน โตไวๆนะ ผลผลิตจะได้มาอยู่ที่น้องวัวนะคะ หมดละ นี่ทุกคนมีขนมเพื่อสุขภาพด้วย ขนมเพื่อสุขภาพนะคะ ก็จะทำให้ อื้อของน้องวัว เอ้ย ไม่ใช่อื้อ
What?
<laughs> เดี๋ยวนะ ไม่ใช่อื้อ นม นมจะเป็นสีเขียว อุ้ย เลียน่า เลียน่า ต้องให้ของขวัญสัตว์ใช่ไหม เดี๋ยวให้น้องมาให้ของขวัญนิดนึงนะคะ จะได้สำเร็จหน่อย
Babu Bundit.
โอเค
Ha.
รับของขวัญที่กระต่ายป่าให้นะ คะ
Fatish Bundit.
โอเค เรามาดูซิว่าน้องให้อะไรเรา อุ้ยทุกคนเป็นไข่สีส้มนะคะ แต่ว่าฟักไม่ได้นะ โอ้โห ขอบคุณนะ เราต้องพูดคุยเรื่องผักกับน้องนิดนึง นี่นี่นี่
Poobie.
เอาตัวนี้ด้วยค่ะ ให้นมแล้วกัน โอเค
Oguru, Zamonis Air.
เพราะว่าอะไรรู้ปะ มันจะได้ผ่านไง นี่ผ่านแล้ว1ข้อค่ะทุกคน อะไรอ่ะ ชีคือใครคะเนี่ย ที่นี่มันอะไรเหม็นชะมัดเลย เหม็นพวกหมาเน่าที่ไม่ได้อาบน้ำอ่ะ แล้วเจ้าของบ้านหายไปไหนกันหมดเนี่ย โอ๊ย แอบเข้าบ้านเลยดีกว่า ทุกคนคือ ตายแล้วคือเข้ามาได้ยังไง คือถ้าเป็นชีวิตจริงนี่คือเข้ามาไม่ได้นะคะ ทุกคนค่ะ แจ้งตำรวจจับได้เลยนะเนี่ย บุกรุกค่ะ คุณตำรวจบุกรุกค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล ให้ขนมนิดนึง ไอ้เจ้าชายแบบติดใจเราแน่ๆโทรมาอีกละ ฉันทำได้ ฉันได้งานนั้นแล้ว ที่ในฝันยังไม่ไกลเกินเอื้อมละ โอเค คือเจ้าชายเนี่ยชอบมาปรึกษาเราอย่างนี้เนาะ เราจะทำให้วัวอารมณ์ดีนะคะ
Oh.
โอเค
Arabub.
เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนค่ะ
Ayabanoyam Clarkson.
แล้ว เราเอาเก็บเข้าอย่างนี้ยังไง
Oh.
นี่ทุกคนเจอแล้วค่ะ เก็บในช่องเก็บของ แล้วเดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่ งานนะคะ โอเค เดี๋ยว เราจะเดินทางไปกับอเล็กซ่าค่ะทุกคน อะ อเล็กซ่า เอ้ย เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น ฮะ หมาป่า เดี๋ยว ใช่ไหม คือเมื่อกี้เหมือนเขาแปลงร่างเป็นหมาป่าหรือเปล่าคะ ได้เห็นแวบๆอะ เอ้ย
Do
เราเจอเจ้าชายอีกแล้วอะ
Ah.
เราเจอเจ้าชายเจเรมี่อีกแล้วค่ะทุกคน แต่ด้าขอดูนิดนึงนะคะ โอเค อันนี้ไม่มีเลย อ่ะฮะ อันนี้คือเป็นงานนะคะ โอเค เป็นงานประกวดน้องวัวใช่ไหม เราเอาอันนี้นะคะ เราจะส่งเข้าประกวดค่ะทุกคน อ้าว น้องไปซื้ออะไร เราจะเอานมผสมฟักทองนะคะ
Ha.
นี่เลย
Uh-huh.
นี่ตื่นเต้นชะมัดเลย หวังว่าจะชนะนะ อันนี้คือ โอ้โห นมสีเพลิง นมสีเพลิงนี่คือหายากนะคะทุกคนค่ะ คือได้คิดว่าอาจจะไม่ได้ที่หนึ่งว่ะ เพราะว่ามีคนได้นมสีเพลิงอะเอ้ย มีคนเอานมสีเพลิงมาประกวดอย่างเงี้ย โอเคค่ะ เราก็จะเอาวัวเรา นี่วัวน้ำตาเรานะคะ วัวน้ำตาเราค่ะ กรรมการปะเนี่ย อ๋อไม่ใช่ วัวตัวนี้เหรอ หน้าตาดูมีความสุขดีนะ ดูไม่อมทุกข์อะ ไม่รู้จะชนะหรือเปล่าเนี่ยสิ แต่คือสองตัวนี้คือเหมือนกันเลย นี่นะเหรอที่เรียกว่านมฟักทอง
Peru? Oh.
ถือว่าโอเคอยู่นะ รสชาติก็โอเค ไม่เลวเลย แต่คิดว่าไม่น่าจะชนะนะคะ ทุกคนโอ้ยมีคนเล่นกับวัวเราด้วยอ่ะ คิดว่าไม่น่าจะชนะ ดูดิ
Uh-huh. Mola Shubine.
คุณกรรมการคะ
Ripple!
นี่เราตีสนิทกรรมการดีกว่า
Harsigop Oberoi. Harfine
คุณกรรมการคะ
Fricky.
ฉันเนี่ยเขาเป็นเทศมนตรีหมู่บ้านนะคะ
Harsigop Oberoi. Bobanet?
คือนมที่ฟาร์มของฉันทำเนี่ย
Ooh, Chidepta.
คือไม่มีสารกันบูด
Felabalom.
ไม่มีสารกันเสียเลยนะคะ
Ooh, Harpy.
ที่สำคัญเนี่ย
Naro.
ยังได้ประโยชน์อย่างมากด้วยอ่ะ
Oh, Gosha.
ฉันก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน ไปแล้วค่ะ คือว่าแต่เขาข้ามน้ำข้ามทะเลมาเลยนะเนี่ย เพราะว่าเขาอยู่คนละเมืองกับเรานะคะ
Yambala.
เจรามี่ แสดงว่าที่อยู่ในเนี้ย คือเจ้าชายเอียน ตายแล้วตอนนี้คือได้เวลาทำคะแนนแล้วค่ะทุกคน
Chuba.
เดี๋ยว เอ้ย ให้ของขวัญอันเป็นมิตรเหรอ งั้นให้อันนี้ดีกว่า เราเจอเจ้าชายเอียนค่ะ อเล็กซ่า อเล็กซ่า ไม่ เดี๋ยว อเล็กซ่ามาหาเจ้าชายก่อน เอ้า ทุกคน เจ้าชายไปแล้วค่ะ ไม่ถึง1วิ
Babishi Slacko?
ไม่เจอกันนานเลยนะคะ
Kankuya!
เจ้าชาย แล้วเจ้าชายเอาวัวมาประกวดเลยเหรอเพคะ ไม่ใช่หรอก ฉันแค่แวะมาดูน่ะ
Quarbadai.
ดีใจที่เจอกันอีกครั้ง
Oh.
งั้นเรามาถ่ายเซลฟี่ ถ่ายเซลฟี่ ไม่เอา ไม่เอา ถ่ายเซลฟี่ก็ถ่ายแต่หน้าเราสิ ถ่ายรูปกับเจ้าชายเจรามี่นะคะ ถ้าไม่เป็นการ
Awavine.
เสียมารยาท
Yazip.
ฉันขอถ่าย
Anji!
Anji.
รูปด้วยหน่อยนะคะ โอเค โอ้ยทุกคนน่ารัก น่ารักมากเลยอ่ะ คือแบบน่ารักมาก สองคนนี้หน้าคล้ายกันน่ะ โอ้โห มีโอบด้วยนะคะ เป็นหัวใจเลย โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะทำการเป็น
Schnezel Yabina. Ukaru.
เดี๋ยวนะ
<laughs> Dag Dag. And Fabi Narble.
<gasps> จูบแรกโอ้ยมีจูบแรกแล้ว
<laughs> Sean. Abimi Shrozies.
โอ้ยจะไวไปหรือเปล่าคะทุกคนคะ
Nuloy.
เดี๋ยวนะ แลกเบอร์โทรค่ะ เรามาแลกเบอร์โทรกันก่อน ดีกว่า
Oh, Limpe.
Ah.
คือ ตอนนี้เกมยังสำรวจยังค้นหาตัวเองอยู่นะคะ ว่าแบบชอบเพศไหนทำไมเขาคุยกันไกลจังเลย <laughs> มุกเสียวเกี่ยวละ
Yun. Pinaruja Sapa Axini.
ฉันขอเรียกคุณว่า อะไรดีอะคะ
Lambas
เรียกเจ้า ชายเหมือนเดิมดีไหม
Naya Floof.
Naba Bonsa.
ฉันว่าเราไม่ต้องเรียกเจ้าชายหรอกเราก็อายุเท่ากันน่ะ
Marinade.
เรียกเป็นคนสนิทกันก็ได้นะ
Oh, Honiosa.
เรียกชื่อฉันเลยก็ได้ ได้ค่ะเจเรมี่ โอ้ยทุกคนมโนอะ
Some.
เจเรมี่คะ รอบหน้าเนี่ยคุณชวนเอียนมามั่งได้ไหมอะ
Oh. Fruit Simba.
อเล็กซ่าเหงาแย่เลยอะ โอเคเดี๋ยวให้อเล็กซ่ามาคุยกับ
Oh, nay. Prop your both.
เจ้าชาย งานจบแล้วนะคะทุกคนค่ะ รางวัลงานประกวดนะคะ เราเอาขนมมีริบบิ้นการประกวด1อันนะ โอเค อันดับ3มาฮือ ก็ยังโอเคนะทุกคนค่ะ ได้อันดับ3 งั้นเดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่าเนาะ อเล็กซ่าก็คือไม่ได้เจอเจ้าชายเอียนสักทีเลยอะ สงสัยคงต้องรวมกลุ่มให้น้องแล้ว ไม่อย่างนั้นน้องจะไม่ได้เจอเจ้าชายสักทีนะคะทุกคนวันนี้ก็คือแบบ เหมือนจะเจอแต่ก็ไม่เจอเนาะ โอเค นี่เลย ติดไว้นะคะทุกคน นี่เดี๋ยวเอาสีเหลืองไว้กลางดีกว่า คือเก่งมากๆแล้วนะทุกคน เป็นฤดูหนาวที่มีฝนตกค่ะทุกคน ฮะ อะไรตายคะ ไก่เหรอ ไก่แล้วน่าจะตายอีกแล้วค่ะทุกคน คือ ไก่มัน โอ้โห เขียว เขียวขมอ่ะ <laughs> เขียวขม ขอใช้คำนี้เลย ทำความสะอาดแล้วก่อน โห เห็นแล้วขมคอเลยทุกคน ผู้ชายมาชวนลีอาน่าออกเดททุกคน โอ้ my god สนใจไปออกเดทด้วยกันไหม ก่อหินผา ตกลงสิคะทุกคนค่ะ เราก็ต้อง โอ้โห ตายแล้ว ดีใจมาก ในที่สุดแสดงว่าเราจะสมหวังใช่ไหม ขอบคุณนะคะเจ้าชายที่ ชวนฉันออกเดทมา
Ooh.
Exenoi Zon?
แบบไม่ทันตั้งตัวเลย
Oh, yips.
Wasusa!
อะ ฉันก็
Ah.
อยากที่จะคุยกับเธอมากขึ้นอุ๊ย
Zapum Fubane, Lamina,
ฉันอยากที่จะคุยกับเธอมากขึ้นนะ
Urabani. Oh,
โอ้โหเขารักกันน่ะ
oh, man.
แกเขารักกัน
Amuki Shina.
แก เดี๋ยวให้รูปภาพด้วยนะคะ เป็นภาพถ่ายที่เราถ่ายครั้งที่แล้ว
Garul. Garul.
นี่ค่ะ เจรามี่ที่เราถ่ายกันครั้งที่แล้วไง
Nibwa.
Oh, Baji
จำได้หรือเปล่า
Wumba boy, huh?
Puna.
ตลกจังเลยอ่ะ
<laughs>
คุณถ่ายตอนไหนเนี่ย
Parsife Frobin,
ก็ครั้งที่แล้วไงคะ
Skooma Plondy.
โอเค
Naya Floof Muchi Peachy. Monafej Usha.
งั้นเราจีบเลย เพราะว่าเจ้าชายเนี่ย
Shabini Janib. Yibs.
ชวนเราออกเดทแล้วใช่ไหม
Freenip.
Sul.
อุ๊ย
Mwah.
ตายแล้ว
Chabe.
โอเค
Kana Dens.
พูดคุยเรื่องอุณหภูมิด้วยนะคะ
Oh, no.
ว่าแบบหนาวมากเลยอะ
Doba Harpin.
Quexi.
บอกให้หมดเลยโอ้ยมีขอเป็นแฟนแล้วอะ
Darzidoba.
ให้ของขวัญโรแมนติกได้ให้รูปภาพนะ
Yumba Sturm.
Brief.
ฉันมีของขวัญจะให้คุณด้วยนะ
Huh?
Oh, Prezu?
คะ
Huh.
หวังว่าคุณจะชอบ
Fayab? Oh.
ผมขอบคุณมากเลย
<laughs> Mabi.
รูปภาพจากครั้งที่แล้วนี่เอง
Prezu Fabu.
โอ้ยทุกคน
Effort.
โอ้ย
Wati.
หอมมากเลยค่ะ
Ah.
โอ้ยตายแล้วโหมีความสุขเลยอะ
<laughs> Kalka.
เดี๋ยวนะคะ เจเรมี่ได้ให้ของขวัญ มากความหมายแก่ลีอาน่า พร้อมถ้อยคำรักต่อไปนี้ ฉันจะอยู่ตรงนี้เคียงข้างคุณเสมอทุกเมื่อ เชื่อ ฮะ เชื่อวัน เชื่อฉันหรือเปล่า ต้นรักที่ฉันปลูกให้คุณจะเบ่งบาน อย่างนี้เรื่อยไป โอ้โห เจ้าชายโรแมนติกมาก ตายแล้วอย่างนี้เราต้องมี จูบแรกแล้วไหมคะ
<laughs>
ฉันไม่คิดว่ามันจะไวไปไหม แต่ว่าฉันดีใจที่ฉันจะได้เดทกับคุณค่ะ แล้วคุณก็คือจูบแรกของฉัน อ๋อ
Wall Beach.
โอ้โห
Ah,
เจ้าชายเขินเลยอะ
Rumpsari.
นี่
Kirasha?
โอ้โห เจ้าชายหล่อมากค่ะมุมนี้
Aflin Wadia.
งานดีมาก
Apadola.
งานดีจังเลยค่ะ
Kisana. Wamber.
จริงๆแล้ว
Oh.
เราควรจะไปทำอย่างอื่น อุ๊ย ทุกคนค่ะ แรงเกิน ถ้าขอสำรวจนะคะ เลียนะกลัวไฟ เออใช่น้องกลัวไฟมาก เดี๋ยวได้ขอสำรวจหน่อยว่ามีอะไรบ้าง โอ้ย อันนี้คือสถานที่ที่เจ้าชายชวนมาเดทอะ ฮะ
Conqueroo.
เลียนะไม่สามารถเดินทางได้
Unchimi.
True.
เนื่องจากงานอีเวนต์สังคมยังไม่จบ โอ้โห วิวดีมากอะ เจ้าชายเลือกสถานที่ได้ค่อนข้างดีเลยนะคะทุกคน private ดี โอ้ยหนาวจังเลย โอ้ยเดี๋ยว
Washina.
เฮ้ย เดี๋ยวหนาวตายปะเนี่ย
<laughs> Uh-huh.
Oh, Yatavel
สาดน้ำค่ะ
Shish. <laughs> Shubi Rao.
มีขอเป็นแฟนแล้วนะ
<laughs> Hanoi.
จูบในน้ำไหนลองดู อุ้ยแต่เจ้าชายหนาวอะ เจ้าชายหนาวเหรอคะ ก็หนาวนะ แต่ว่ามีความสุขมากกว่า โอเค เดี๋ยวเจ้าชายตุยนะคะ ถ้ากลัวเจ้าชายตุยมาก โอเค เดี๋ยวเราจะ
Ooh,
อุ้ยอุ้ยไปดีกว่า
Weaver.
ออกมา ออกมา ออกมาดีกว่ากลัวตาย กลัวตาย กลัวตาย เดี๋ยวมันจะตายก่อนนะ ขอเป็นแฟนเลยเหรอ งั้นเป็นแฟนเลยก็ได้
Oh, Second.
ทำไมเราใจง่ายจัง
<laughs>
ฉันคิดว่า อยากทำให้ทุกอย่างมันเร็วขึ้น เราเป็นแฟนกันได้ไหมโอ้ย
Oh.
ทุกคน
Oh.
คือเป็นแฟนแล้วนะคะ เจเรมี่ ได้เป็นแฟนกับเลียนาแล้วค่ะ คือแบบ
Kissanoi Wanafe.
ดาวก็ไม่อยากโหสีชมพูขึ้นเยอะมากค่ะ ไม่อยากจะแบบรอนะทุกคนเนื่องจากว่า
Yes, Sharuna Inara.
คือเจ้าชายเขาลุกเราขนาดนี้แล้วอะ
Brisham.
เราก็ควรที่จะ
Swanji. Oh, so
ลุกกลับค่ะ
Oh.
<laughs> เราควรจะลุกกลับ เพราะว่าแบบ เนาะเนาะเนาะ หรือว่าให้
Zombo. Clone.
คู่นี้เนี่ยสมหวังก่อน
Zorpal.
แล้วแบบว่าอเล็กซ่าจะได้สมหวังเป็นคู่ตามหลัง
Ah.
เพราะว่าเจ้าชายเอียนเนี่ย
Anka Thori.
Tuka?
ยังแบบว่า
Oh.
ยังไม่ค่อยได้เจอกันเลยอะ คุยกับอเล็กซ่าน้อยมากจริงๆนะคะ
So. Shwabi Kankuya.
Bluffy.
ไว้เราเจอกันครั้งหน้านะคะ ฉันจะโทรหาคุณก่อนนอน
Quank Pajo.
ทุกคืนเลย คนค่ะ ความ
Shanoi.
True.
สัมพันธ์นะคะ ขึ้น สำรวจตัวเองเรื่องความรักใช่ไหม อันนี้ใช่ไหม ฮะ เดี๋ยว เจรามี่เป็นอาชญากรได้ยังไงอะ อาชญากรที่แปลว่าโจรใช่ไหม ใช่ แกแรงมาก คือเกมเขาสุ่มนะคะ คือแบบถ้าเราไม่ได้ไปเล่นในครอบครัวนั้นๆในเกมจะสุ่มอาชีพ เจเรมี่เป็นอาชญากรค่ะ ทุกคนอย่าไปบอกใครนะคะ แต่ว่า หลังจากที่แต่งงานกันแล้วได้จะเปลี่ยนอาชีพให้น้องไม่ให้เป็นอาชญากรนะคะ ทุกคนไม่ต้องห่วง ตายละ คู่แท้ค่ะทุกคน สองซิมที่ใจรวมเป็นหนึ่ง แฟนหนุ่มนะคะ ทุกคน โห หลงรักใกล้ชิดขึ้นจากช่วงเวลาที่มีคุณภาพ เลียน่าหายไปไหนเนี่ย นั่งรอเลียน่าด้านในดีกว่า จะ คิดถึงจะแย่อยู่แล้วอ่ะ เราให้กุญแจเลยดีกว่า แกล้งแบบคนเจ้าชู้ ยังไงอะ ไหนลองดิ ลอง เอาเป็น
Oh.
ผมรอคุณตั้งนาน
So.
คิดว่าจะไม่มาเจอกันแล้วซะอีก
Shwabi Kankuya.
So.
จะไม่มาเจอได้ยังไงล่ะคะ
Ubuena. Oh, Kissanoi Sweezo.
ฉันแค่อาบน้ำอยู่นะทำสวนเหนื่อยจะตาย
Ubuena.
นี่นะคะ มาคุยกันในบ้าน
Konfulibo Basu!
Oh.
นี่นะคะกุญแจเผื่อคุณอยากจะมาเมื่อไหร่ก็มาได้เลยค่ะ
Vadish. Yibsy. Vadish.
Sul sul!
แต่ที่นี่ก็ค่อนข้างคับแคบนะ
Lux Slay.
เมื่อไหร่เราจะได้แต่งงานกันนะเลียนา
Vantarba Fim.
ก็ไม่รู้สิคะ เพิ่งจะเป็นแฟนกันเองนะ บ้าจริง นี่ฉันพูดอะไรไปเนี่ย
Ruska.
เธอเขินหมดแล้วอ่ะ โถ่เอ้ย โอเค นี่มาจุ๊บๆกันกับ
Ah.
Mmm.
ว้ายตายแล้ว คือหวานมาก เทปนี้เอ้ย
Ah,
เทป ใช้คำว่าเทป
Amare Here.
<laughs> โอเค ก็ประมาณนี้เนาะ
Pone.
ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ
Rafibosa.
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
Oh, Bustish.
และก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
Aragaba.
สามารถคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันได้นะ
Sturmjasa.
โอเคค่ะ ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ